อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Business First ครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจหนึ่งครับเขาทำอันนี้ให้กับ White Channel ในรายการตะลุยขุมทรัพย์แห่งอัลกุรอานเป็นธุรกิจอะคริลิกครับไปคุยกับผู้บริหารของเขาครับว่าเขาทำธุรกิจอย่างนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างรับรองว่าเทปนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้ตามผมมาเลยฮะ ครับคุณผู้ชมนี่ตะลุยขุมทรัพย์แห่งอัลกุรอานแต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาตะลุย บริษัทที่เขาทำเครื่องนี้นะครับไปคุยกับเขาเลยครับสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม อับดุลเราะห์มานซอมาดีครับนะครับเป็นเจ้าของบริษัทอารัชกรุ๊ปจำกัด เปิดบริษัทมาได้5ปีแล้วครับ
5 ปีเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
5 ปี เป็นโรงงานที่แปรรูป งานเกี่ยวกับแผ่นอะคริลิกทั้งหมด นะครับผมต้องขอเกริ่นนิดนึงคือด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเนาะ
ครับ
ผมเป็นเซลล์ขายแผ่นอะคริลิกมา10กว่าปี
อ๋อเหรอฮะ
ใช่10 กว่าปี
คือ ขายแผ่นอะคริลิก
ใช่ครับเป็นเซลล์โรงงานนะครับพูดง่ายๆเป็นเซลล์โรงงานนะครับมา10กว่าปี
ครับ
นะครับทีนี้มาถึงจุดหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้ เรารู้สึกว่าเอ้ยถึงเวลาที่เราจะต้องออกมาทำเองอะไรเงี้ยก็เลยออกมาทำ
ครับ การเป็นเซลล์ขายอะคริลิกเนี่ยฮะ
ครับ
มันไม่ได้มีทักษะการทำอะคริลิก
ครับ
เราไปเก็บเกี่ยวยังไงแล้วรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะจับธุรกิจอะคริลิกฮะ
เก็บเกี่ยวจากลูกค้านี่แหละครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมขายเนี่ยคือขายให้กับกลุ่ม ผู้ขายพวกเอเย่น
อ่า
แล้วก็กลุ่มผู้ใช้
ผู้ขายรายย่อย
ใช่แล้วก็มีผู้ใช้ซึ่งกลุ่มแบบสเกลแบบผมเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 30-40% จากที่เราดูแล
แล้วเราไปประสบการณ์ยังไงฮะไปดูว่าเอ๊ะเขาชอบแบบนั้นเขาชอบแบบนี้
คือเราเวลาเราไปเยี่ยมลูกค้าเนี่ยก็จะมีการพูดคุยก็จะมีสินค้าวางอยู่
ครับ อ่า
เหมือนกัน แล้วก็ลูกค้าก็จะแนะนำว่าเอ้ยถ้าจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ผมแนะนำให้เริ่มแบบนี้เลย
ลูกค้าพูดอย่างนี้เลยฮะ
จริงครับส่งเสริมจริงๆอัลฮัมดุลิลละว่าลูกค้าส่งเสริมผมนะครับเพราะว่า
อ๋อ โอ้สุดยอดเลย
เราจะถามเขาตลอดว่าเอ้ยเฮียแบบนี้ผลิตยากไหม
ครับ อ๋อ
เฮียแบบนี้ราคาดีไหม
ที่เราถามนี่คือเราถามด้วยการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า
ถูกต้องครับคือการจะเข้าไปคุยกับลูกค้าเพื่อที่จะบอกว่า
อ๋อ
เฮียมีอะไรจะสั่งไหมเนี่ยผมมองว่ามันดูตรงเกินไปนิดนึง
อ๋อ
ดังนั้นเราจะต้องมี story ที่ว่าจะต้องคุยเพื่อสร้าง
อืม
connection สร้างความสัมพันธ์
อืม อืมให้เขารู้สึกไว้ใจเรา
ใช่ครับใช่
ประสบการณ์ที่ได้การเป็นเซลล์คืออะไรฮะ
แน่นอนเรามีกลุ่มลูกค้าที่เยอะขึ้น
อืม
นะครับเรารู้เข้าใจว่าอะคริลิก ที่เราอยู่มา10กว่าปีเนี่ย
ครับ
มันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้
อืม
มากกว่า1ผลิตภัณฑ์
อืม
นะครับ
หมายถึงยังไงฮะ
หมายถึงว่ามันไม่ได้ทำได้ป้ายอย่างเดียว
อืม
มันไปกลุ่ม ฝาตู้ปลาก็ได้
อืม
กลุ่ม บูธกลุ่ม organize
ครับ ครับ
ทำได้หมด
อืมอืมอืม
นะครับ
ถ้าแต่ผมเนี่ยเป็นคนไม่รู้เลยพี่น้องที่ดูรายการอยู่เนี่ยไม่ทราบเลยอะคริลิกเนี่ยมันคือวัสดุอะไรฮะ
อะคริลิกเหรอครับอะคริลิกเนี่ยครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอันนี้
เชิญฮะ
มันคือกลุ่มพลาสติก ชนิดหนึ่ง
พลาสติกชนิดหนึ่ง
ใช่แต่เป็นกลุ่มพลาสติกที่อันดับต้นๆของพลาสติก คือความใสเนี่ยเป็นรองแค่เพชร
อืม คือ top ของพลาสติกคืออะคริลิกเหรอฮะ
ใช่ครับใช่
อืมใสรองจากเพชร
ใสรองจากเพชรครับการันตีได้ความใส
อืม อืมอืม
ถ้าจะเทียบกับกลุ่มพวก เรซิน
ครับเรซินยาง
พวก PVC
PVC พลาสติก
พวกโพลีคาร์บอเนต
อืม
อันนี้คือใสสุดแล้วครับ
ใสที่สุด
ใช่ครับ
ราคาของมันถือว่าสูงกว่าบรรดาพลาสติกอื่นๆไหมฮะ
พลาสติกอื่นๆสูงกว่าด้วยคุณสมบัตินะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับ
อ๋อ อ๋อ
top ของพลาสติก
อืม อืม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มที่สูงกว่านี้จะเป็นกลุ่มพวกพลาสติกวิศวกรรมละ
อืม อ่า
พวกที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องทนความร้อนเป็นพันองศา
อื ม
ต้องมีความยืดหยุ่นสูงอะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นพลาสติกกลุ่มนู้นละ
ครับ อืม
อ่าฮะ
กลับมาธุรกิจของ
ครับผม
อารัช ดูแลเรื่องของการทำอะคริลิกโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ตัดสินใจมาเปิดธุรกิจนี้เราต้องวางแผนอะไรยังไงไหมฮะว่า ฉันจะออกจากงานประจำแล้วฉันจะมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเปิดบริษัทครั้งแรกจำความรู้สึกได้ไหมฮะ
มีโรงอยู่โรงเดียวก็คือโรงนี้ครับเอาจริงๆคือมีโรงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้พาไปดูนะครับ
มีโรงงานอยู่โรงเดียว
ใช่ครับมีโรงงานอยู่โรงเดียวมีห้องอยู่ห้องเดียว
อืม
รวมทั้งออฟฟิศโต๊ะทำงานเครื่องเลเซอร์อะไรอยู่ในห้องนั้นหมดเลย
อืมอืม อืม
เราทำกันแค่สองคนกับแฟน
แล้วหาลูกค้ายังไงครับ
เราบอกลูกค้าที่เราดูแลอยู่ว่าผมออกจากบริษัทเดิมแล้วนะ
อ๋อ อ่า
เรามาทำ เหมือนเฮียนี่แหละเรามาทำเหมือนเฮียทำเหมือนซ้อนนี่แหละ
บริษัทของตัวเอง อืมอืมอืม
ถ้ามีงานอะไรที่ไม่ทันส่งให้เรานะ
อ๋อ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรฮะโอกาสจากการที่เรามีคนรู้จักเยอะ
connection ใช่ครับ
connection เก่าของเรา
คือความจริงใจครับจริงๆผม
ลูกค้าเป็นยังไงฮะเขาบอกเออเป็นยังไงโชคดีนะขอให้มันสำเร็จนะอย่างนี้ไหม
ประมาณนึงแล้วก็ส่งงานให้เลยก็มีครับ
อืม ฮะเหรอฮะ
ใช่ครับเอาไปทำเลยเพราะว่ากลุ่มแปรรูปเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือไม่สามารถที่จะเบ็ดเสร็จ
อืม อืม
100% ในเจ้าเดียวได้
ครบจบงาน อืม
ครับก็จะต้องมี sub มี connection
อ่า อืมอืม
อย่างผมเนี่ยจริงๆทุกวันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะจบได้ทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับครับ
ผมก็ต้องส่งไปอีกโรงหนึ่งให้ช่วย
อืม
ไปที่ที่สองให้ช่วยผม
ครับ
แล้วก็เอามารวมกันที่ผม เพื่อให้มันส่งลูกค้าได้
อืม หมายถึงว่าลูกค้าเขาบอกว่าเขาอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งงานเนี้ยมันไม่ใช่งานอะคริลิกอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
มันเป็นงานที่จะต้องไปร้านนั้นร้านนี้ร้านนู้น
ครับ
แล้วมาประกอบที่เรา
ใช่ครับ
คนส่งให้ลูกค้าก็คือเรา
ใช่ครับ
แต่เราก็ต้องไปวิ่งหาเจ้าอื่นด้วย
ใช่ครับ
อืมคิดว่าเคล็ดลับในการทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอะมันคืออะไรฮะ
ผมคือ อามานะความรับผิดชอบ
อืม
ผมไม่เคยทิ้งงานลูกค้านะ
ไม่เคยทิ้งงาน
คือน้อยครั้งที่จะโทรไปขอเลื่อนว่าเฮียครับมันไม่ทัน
ครับ
รับมาแล้วเราประเมินแล้วว่า ทันก็คือต้องทัน คือถ้าไม่ทันเนี่ยผมจะส่งอีกซับหนึ่งให้ช่วยเลย
อืม อืมอืมอืม
งานผลิตเหมือนกัน
ครับ
ผมอย่างผมรับงานตัดมาประมาณ 2,000 ชิ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เครื่องผมทำได้แค่1,200
อืม
800ผมส่งเลย กำไรน้อยลง
อืมใช่เพราะเราต้องไปจ้างเขา
เราต้องไปจ้างเขาแต่
เสียส่วนต่างให้เขา
เสียส่วนต่างให้เขาแต่ผมส่งงานทัน
อ่า อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
ใช่ครับใช่
ลูกค้าเนี่ยไม่รู้หรอกว่าหลังบ้านเราทำอะไร
ถูกต้องครับ
แต่เราทำเสร็จให้ได้ตามที่เราสัญญากับเขาไว้
ใช่ครับ
อืมแล้วทำแบบนี้มาตลอด
ใช่ครับ
อืมสิ่งที่ลูกค้าชมว่าเป็น เสน่ห์ของร้านเรา มันคืออะไรฮะลูกค้ามักจะ feedback มายังไงขอบคุณมากเลยนะเออ
ที่ช่วยเขา
ที่ช่วยเขา
ใช่ครับใช่ที่ช่วยเขาเพราะว่า
อืม
อย่างที่ผมบอกคือ งานกลุ่มบางกลุ่มเนี่ย มีเวลาทำแค่อาทิตย์เดียวต้องจบ
อืมใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะ
ส่วนน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
ใช่
บางคนมาเอางานที่ผม4 ทุ่ม เพราะว่าตามเดอะมอลล์
อ่าเขาใช้กลางคืนกันไง
ตามเมืองทองเขาทำงานกลางคืนถูกต้องครับ
งานอีเวนต์ ใช่ใช่
หรือบางทีเคยมีแรกๆเลยนะครับคือ 4 ทุ่มครึ่งโทรมา
ฮะ
เอาไปแล้วงานเสีย ให้ผมช่วยตัดให้
เอ้าแล้วต้องมาแก้ แล้วเรารับไหมฮะ
เราต้องทำครับต้องทำมันถือว่าเป็น
แล้ว ครอบครัวลูกไม่เฮ้ยพ่ออะไรขนาดนั้น
ก็คือมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงด้วยความที่ว่าเราก็พักที่นี่ถูกไหมครับเราพักที่นี่เลยแล้ว
อ่า อ่า ครับ
ก็ทำให้ลูกค้าไปถามว่าลูกค้าส่งงานได้ เขาไม่โดนปรับเขาก็ happy แล้วผมว่า
อืม อืมเขาก็จะจำเราด้วยนะว่าเราเป็นคนช่วยเขาอย่างที่บอกอืม
ใช่ช่วยเขาใช่ครับ
อันนี้ถามอาจจะตอบได้ก็ตอบนะฮะ
นะครับ
ว่าบริหารจัดการครอบครัวยังไงคุยกับภรรยาคุยกับลูกยังไงเราต้องมีเวลาในการทำงานและยิ่งงานอยู่ในพื้นที่บ้านด้วย
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เอาจริงๆผมมีเวลาดูแล ลูกเนี่ยน้อยนะแต่ต้องอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณภรรยาที่เขาเป็นคนช่วย
อ่า อืม อืม
ในห้องเนี่ยถ้า ออฟฟิศผม
ครับ
มีคอมอยู่4ตัว
เอาไว้ทำอะไรทั้งสี่ตัวฮะ
ของผมของภรรยาแล้วก็ของลูก2คน
อ่า เหมือนบ้านเลย
ถูกต้องครับคือเราพยายามจะไม่ให้ลูก นั่งเล่นเกมในบ้านหรือว่า
พ้นเรา อืม
นั่งดูทีวีในบ้าน
อืมอืมอืม
บอกว่าจะดูทีวีจะมานั่งเล่นคอมอะไรขอให้มาเล่นในนี้
อืม
แล้วเราจะได้มีเวลาปฏิ
สัมพันธ์กับลูก
สัมพันธ์กันใช่ถูกต้องครับ
เวลางานของพ่อลูกก็สามารถที่จะมาพบพ่อคุยได้
คุยกันได้บางทีลูกดูนั่งดู YouTube บอกอยู่
อ่า
ให้ป้าดูคลิปนี้
อ่า
เราก็ดูเราก็ได้คุยกัน
อืม อืม
ประมาณนี้
การบริหารจัดการของเราเนี่ย เวลาของครอบครัวเวลาของธุรกิจเนี่ย เหมือนว่ามันจะกลมกลืนกันไปหมด
ครับ
ความเครียดที่เกิดขึ้นจากการทำงานมันจะส่งไปกับหลังบ้านเราบ้างไหม
มีครับ
และทำยังไงฮะแก้ยังไงปรับยังไง
มีครับก็ คือ การทำงานทุกอย่างเนาะมีความเครียดอยู่แล้วแต่ว่าความเครียดเนี่ยผมจะพยายามไม่สื่อไปถึงคนในครอบครัว
ครับ อืม คนอื่น อ่า
จะมีที่รู้ก็คือภรรยารู้แล้วว่าโอเคผมเครียดและภรรยาก็พยายามจะ
อืมอืม
ดึงจัดการเรื่องอื่นให้ถูกต้องครับจัดการเรื่องอื่นให้
จัดการเรื่องอื่นให้ อ่า อืมอืม
แล้วก็ผมก็เป็นคนบริหารจัดการทั้งหมดก็คือ
ครับ
บางทีเนี่ย การใช้ความเงียบ
อืม
ในช่วงเวลากลางคืนอย่างเช่นละหมาดมักริบแล้ว
อืม
เราเข้ามานั่งดู งานดูแบบ
ครับ
อัลเลาะห์ให้ทางออก
อืม
โดยใช้ความเงียบนี่แหละ
อืมไม่ต้องไปตีโพยตีพายอะไร
ใช่อย่างบางงานเนี่ยผมแค่ plan ไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องให้เจ้านี้ช่วยละ
ครับ
กลายเป็นว่าเวลาเข้ามานั่งปุ๊บอัลเลาะห์ให้ทางออกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำวิธีนี้ล่ะ
อ่า อ๋อ
ทุกอย่างจบ
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์ผ่าน
งานอะคริลิกเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอยากจะให้อธิบายนิดหนึ่งว่างานมันเอาไปทำแบบนั้นเอาไปทำแบบนี้คนที่อยู่ทางบ้านจะเป็นชาวบ้านธรรมดาเอ๊ะแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับชีวิตของฉัน
อ๋อจริงๆอะคริลิกเนี่ยอยู่กับเรามา
เล่าให้ฟังหน่อยฮะมีอะไรบ้างฮะ
ในชีวิตประจำวันนี้เกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหน
เจออะคริลิกแล้วฮะ
จะเห็นหมด เอาง่ายๆนะครับผมขอยกตัวอย่าง
ครับครับ
พูดถึงได้ใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
เปิดเข้าเซเว่นไป
อ่า
สิ่งแรกที่คุณเห็นเนี่ยล่าสุดก็คือฉากที่คุณจะจ่ายตังค์
อ๋อโอเค
คุณจะหยิบถ่านนาฬิกา
อ่า
ถ่านที่อยู่ตรงนั้นไอตัวที่ใส่ในถ่าน
เชล
shelf ก็เป็นอะคริลิก
อ่า
ป้ายที่บอกราคา
ที่ใส่บาร์โค้ดใส่อะไร
ทั้งหมด ก็เป็นอะคริลิกทั้งหมด
อืม
ทุกอย่างเป็นอะคริลิกหมด
อืม
นะครับแต่ว่าเราไม่เคยนึกถึงมัน
อืม
ป้ายตู้ไฟกล่องไฟ
ครับ ครับ
ป้ายร้าน
อืม
ทุกอย่างเป็นอะคริลิกหมด
อืมอันนี้เราทำได้หมดเลย
นะครับ ทำได้หมดเลยครับ
อืมถ้า home use ที่บ้านทั่วไป เขาเรียกว่าอะไรครับป้ายเลขที่บ้าน
ป้ายเลขที่บ้าน
อันนี้เดี๋ยวตัวอย่างอยู่ไหนฮะ
นี่อันนี้ครับ
อันนี้ใช่ไหมฮะอย่างนี้
อย่างนี้ครับป้ายเลขที่บ้านเนี่ยครับก็จะเป็นอะคริลิก
อ่า อืม
เป็นอะคริลิกเพราะว่า มันคงทนกว่าและมันมีสีสันด้วยความที่อะคริลิกเนี่ยมีสีสันมากกว่า
อ่า อ่า
20-30 สี
คือใส่สีได้ตามชอบเลย
สีใช่ครับสีเนี่ยก็คือโรงงานจะผลิตมาให้เป็นสีนี้แบบนี้เลย
อืมอืม
นะครับ นะฮะ
อ่ะ
หรือจะเป็นป้าย
แล้วก็เป็นป้ายแบบนี้
อันนี้ตามโรงแรมตามร้านอาหารก็จะบอกรักษาความสะอาดหรือห้ามสูบบุหรี่
อ่า อ่าอันนี้
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
นี่มัสยิด
ก็จะมีป้าย
ครับ
บอกนะซึ่งเป็นอะคริลิกมันจะมีความเป็นมิติ
อืม อ่าครับ
มากกว่าป้ายที่เป็นสติกเกอร์
สวยไม่ นิ่งๆไม่แบน
ใช่ครับใช่ใช่
ผมจะชอบป้ายนี้คุณผู้ชม
ครับ
Meeting Room เราก็นั่งดูอยู่เอ๊ะมันคืออะไรปรากฏว่ามันเลื่อนได้ฮะนี่ฮะ เลื่อนเป็นว่างเป็นไม่ว่าง
ครับ
อันนี้สำหรับบริษัท
ใช่สำหรับบริษัททั่วไปใช่ครับ
ทั่วไป งานที่เราเคยรับแล้วก็ใหญ่ๆ ระดับประเทศมีงานที่ไหนบ้างฮะ
ระดับประเทศเหรอครับก็ ศูนย์วิทยาศาสตร์คลองหก
ศูนย์วิทยาศาสตร์คลองหกเป็นงานอะไรครับ
ครับเป็นงานตกแต่ง ชั้นหอดูดาว
อืม
ที่เป็นส่วนของกำแพงกันตกทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วน
ทั้งชิ้นทั้งก้อนนะฮะ
ทั้งหอเลยครับ
เราดูเป็นคนดูแลหมดเลยทำหมดเลย
ครับใช่ก็คือซับเขาส่งมาให้ครับด้วยความที่ว่าซับเขาส่งมาให้แล้วก็
โอ้ ครับ อืม
ที่หอชมเมืองสมุทรปราการ
อื
นั้นก็พอดีได้งานที่เป็นป้ายทั้งหมดเลย
ม ครับ
ป้ายหอชมเมืองสมุทรปราการที่เป็นป้ายสแตนเลสตรงนั้นพร้อมติดตั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ อ่าโรงพยาบาล
ล่าสุดก็เป็นโรงพยาบาลเด็ก
โรงพยาบาลเด็กกรุงเทพมหานคร
งานตกแต่งชั้น2
อ่า
ครับแล้วก็เดี๋ยวเฟส3ก็น่าจะได้ต่อ
<laughs> ทำอยู่แล้วฮะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ป้าย
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าโล่รางวัล
อะไรนะ อ๋อ
โล่รางวัล
นี่งานอะคริลิกเหมือนกัน
งานคลินิกเหมือนกันใช่ครับ
อาจจะเป็นแข่งอันกุรอานแข่งตอบคำถามพระดงพระดุอีน
มีหมดครับทำได้หมดใช่ก็คือผมทำตามแบบทั้งหมดลูกค้าอยากได้แบบไหน
ใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน ครับ
หรือแม้แต
ลูกค้าไม่มีแบบเหรอฮะ
่
เราเสนอแบบให้ได้ไหม
ได้ครับก็ผมก็เขียนแบบให้ถ้าลูกค้าบอกอยากได้ประมาณนี้ อย่างหรือช่วง
ครับ
ที่ใช้กันบ่อยๆก็อย่างเช่นอะไรนะ โล่รางวัลไอ้ของธนู
อ่า
ของชมรม
ยิงธนู
ยิงธนูมุสลิมไทย
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นผมทำไปซะเยอะ
อ๋ออันนี้ของกรรมการกรุงเทพมหานครกรรมการอิสลาม
นะครับ อันนี้ของศูนย์กลางใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นโล่มอบก็จะเป็นโล่อะคริลิกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะ
อ่า คือเขาทำสติกเกอร์ข้างหลังไอตัวอะคริลิกข้างนอกเราทำ
อ่า ทำใช่แล้วก็สติกเกอร์ผมก็ส่งให้
อืม
sub เป็นคนทำให้แล้วก็มาจบที่เรา
อื ม อืม
ประมาณนี้
อันนี้อีกอันหนึ่งฮะ
อันนี้
อันนี้ใช้ในบ้าน
ใช้ในบ้านกล่องทิชชู่แต่อันนี้เป็นเครื่องสำอางเป็นคนสั่งทำ
ครับ โอ
อันนี้จะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับอันนี้จะเป็นงานพิมพ์
้
UV
เออใช่เนี่ยผมกำลังจะถามอยู่ฮะว่ามันเป็นงานแบบนี้ได้ด้วย
ใช่เป็นงานพิมพ์ UV เราก็ส่งไปพิมพ์แล้วก็เรามาพับประกอบทีหลังส่งเข้าโรงพิมพ์ก็คือจบที่ผมได้เหมือนกัน
คือลงสีจากที่นู่นนะฮะ
ลงสีจากโรงพิมพ์
เหมือนกับตัวนี้เหรอฮะตัวนี้งานทราย
ตัวนี้งานทรายทำเองอันนี้ทำที่โรงงานผมได้เลย
อันนี้เราทำได้
ใช่
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ก็ทำที่โรงงานผมได้เลย
สลักลงทอง
สลักลงทองใช่ครับ
โอเคอันนี้จะแปลกกว่าที่อื่นนิดนึงอันนี้ของน้ำมันเครื่อง
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวทดสอบความหนืดของน้ำมัน
อันนี้เขาออกแบบมาให้เราฮะ
นะครับ เขาออกแบบมาให้ใช่ครับ
แล้วเราก็มาเจาะแบบนี้ได้ด้วย
ใช่มาทำแบบนี้ใช่ครับ
อ๋องานอะคริลิกมันเจาะ CNC ได้ด้วยเหรอฮะ
เจาะ CNC ได้แต่อันนี้ต้องเป็นโรงกลึงทำด้วยความที่ว่าเราไม่สามารถมีเครื่องมือที่จะขุดได้ลึกขนาดนี้
อ๋อ ละเอียดขนาด
ต้องให้ CNC ต้องให้โรงกลึงเขาเจาะให้
อ่า
เราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมไป
ครับ
แล้วก็ให้โรงกลึงเขาทำแล้วตาบเกลียวให้แบบนี้
อื
แล้วเราก็มาประกอบทีหลัง
ม อืม
ครับผม
อ่ะแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยครับถ้าพี่น้องที่ดูรายการอยู่แล้วเขาสนใจที่จะสั่งทางโรงงานผลิตเนี่ยต้องติดต่อที่ไหนฮะโรงงานตั้งอยู่ที่ไหนมีเบอร์โทรศัพท์อะไรติดต่อยังไง
โรงงานอยู่ที่หนองจอกครับอยู่ที่หนองจอกคลอง13นะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเข้าจาก ตรงต้นคลองมา
อืม
ตรงสน.หนองจอกเนี่ยนะครับก็เข้ามาประมาณสัก2
ครับ
กิโลอยู่ฝั่งตะวันตก
ครับ อ่า
ครับผมจะเห็นป้ายสีขาวๆหน้าโรงงานชัดเจนเลย
โอเคมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับก็ 089 772 9772 ครับครับผมย
อืมโอิเค
นดีครับ
เดี๋ยวผมอยากจะให้พาไปดูนิดนึงว่าตอนที่ขึ้นรูปงานเนี่ยมันทำยังไง ใส่โลโก้เจาะเจออะไรไงพอจะได้ไหมฮะ
ได้ครับถ้าวันนี้มีตัดวันนี้น่าจะมีงานตัดมีประกอบนิดหน่อย
โอเค
นะครับเดี๋ยวเดินดูได้เลยครับผม
ได้ครับโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการทำของกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้เราต้องทำยังไงและมีวิธีแบบไหนน่าสนุกมากเดี๋ยวตามไปเลยครับไป พาเราไปดูว่าเขาทำงานกันยังไงงานอะคริลิกคือพลาสติกที่ต้องมาติดพร้อมๆกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้วยกาว
ด้วยกาวเฉพาะของเขา
อ๋อเดี๋ยวไปดูเลยฮะอันนี้
ด้วยกาวเฉพาะของเขา ครับ
น้องเขากำลังทำอะไรกันอยู่ฮะตรงนี้
ครับอันนี้เป็นส่วนของ ป้ายสำนักงานนะครับผมใช้คำว่าป้ายสำนักงานแล้วกัน
อันนี้
นะครับป้ายติดประตูนะจะเป็นพวกผลักดึงประกบคู่เข้ากับกระจก
อ๋อ ครับ ผลักดึง
ติดเข้ากับกระจกของเรา
คือกระจกอยู่ตรงกลางประตูอยู่ตรงกลางอ๋อโอเค
ถูกต้องครับ ใช่ก็ติดเข้าไปแค่นี้เองครับ
ก็คือเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ใช่
ใช่สัญลักษณ์ใช่ครับอันนี้จะเป็นแผ่นพิเศษด้วยนะครับ
อ่า
แผ่นพิเศษด้วยความที่ว่ามันจะไม่มีเป็นด้านเพราะว่ามันจะไม่สะท้อนกับแสงไฟ
เป็นด้าน อืม
เพราะว่าถ้าเป็นแผ่นทั่วไป
ครับ
มันจะสะท้อนแสง
ใช่ใช่
มันจะมีความเงา
อ่า สวยนะ นี่ออฟฟิศสมัยใหม่
เนี่ยครับมันจะมีความเงาเห็นไหมครับ
ประมาณนี้ โอเค
มันจะมีความเงา
ใน Lazada มีร้านของพี่ด้วย
มีครับมี
ขายอุปกรณ์แบบนี้เฉพาะ
ครับมีเฉพาะใช่ครับจะมีเซลล์รับผิดชอบตรงนั้นได้เลยเขาเป็นคนจัดการเรื่องระบบทั้งหมด
อ๋อ อ่า อื
แล้วก็ส่งใบงานมาให้ผมผลิต
ม อ่ะ
ครับผม
แค่นั้นเองเป็น made by order ซึ่งใช้เวลาทำก็ไม่นาน
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกป้ายกอฟ้ามีประกอบไว้ยัง
อัน อ่ะ
อันนี้จะเป็นป้ายสอดสำหรับใส่กระดาษ
ขอดูหน่อยฮะ
A4 นะครับที่ติดตามสำนักงาน
อ๋อ นี่คุณผู้ชมเอียงให้ดู
ครับ
สอด A4
สอด A4 ใช่ครับได้ทั้งหมดแนวตั้งแนวนอนก็สั่งผลิตได้หมดเลย
หมายถึงว่าสมมติเป็นต้อนรับขอต้อนรับคนนั้นคนนี้มาอะไรอย่างงี้ก็ได้ตรงหน้าประตูหน้าทางเข้าออฟฟิศ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าฮะ
เปิดปิด Open Close
ครับหรือจะเป็นแบบ ป้ายทำความสะอาดตามสำนักงานจะติดใช่ไหมครับว่าติ๊กทำความสะอาดแล้ว
ครับ อ๋อเป็นป้าย checklist
อ่า checklist ใช่ครับใช่ใช่ก็จะสั่งทำมาเหมือนกัน
ซึ่งอันนี้ในห้างเนี่ยใช้กันเยอะ
ใช่ครับใช่
โรงแรมก็ใช้
โรงงานก็ใช้ครับ
โรงงานก็ใช้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ขอดูป้ายอันนี้นิดหนึ่งฮะอันนี้คืออะไรฮะ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้แหละครับอันนี้จะเป็นโหลประกัดครับโหลใส่ประกัด
ที่มาที่ไปคือ
ที่มาที่ไปก็คือมีผู้ปกครอง
อืม
ลูกเขาชอบเลี้ยงประกัด แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบกระจกเนี่ยเคยให้ลูกเขาถือไปทำความสะอาดแล้วมันแตก
คือโหลประกาศคำว่าโหลเนี่ยคือมันแก้ว
ใช่ครับใช่ครับ
บางคนก็เป็นขวดเฮลบูบอย
ถูกต้องครับ <laughs> คลิกใช่ครับแล้วมีเพื่อ
อันนี้ก็เลยทำเป็นอะคริลิก เพื่อ save เด็ก
save เด็กกระจกไม่บาดมือล้างได้ทำความสะอาดได้เหมือนกัน
อืม อ่า อ่า อืม
คือ เด็ก
เหมือนแก้วเลยฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มันดีไซน์ได้
อิสระ
มากกว่า
อ่า
ดีไซน์ได้มากกว่าด้วยความที่ว่าเราสามารถเจาะตรงนี้เจาะตรงนี้เพื่อหยอดอาหารปลาได้เลย
อ่า อ่า อ๋อ
ง่ายครับ
แล้วเวลาถือเนี่ยเด็กๆเขาก็จะถือนิ้วก็จะจิบตรงนี้
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอ้น่ารักมากนึกถึงลูกเลยคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยนี่ก็เป็นแบบสี
ครับแบบสี
ที่บอกให้ฟังว่ามีหลายสี
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้เอาไว้หยอดอาหารเหรอฮะอ๋อ
ไว้หยอดอาหารใช่ครับ แล้วก็บางทีผมไปเห็นที่ ตัวแทนจำหน่ายผม
ครับ
ที่ตลาดปลาเนี่ยเขาก็จะใส่พวกต้นไม้พวกหินเข้าไปแล้วก็เลี้ยงปลาหางนกยูง
อ๋อ decorate
ตั้งอยู่ที่ออฟฟิศ
เอ้ย
กลายเป็นว่าพนักงานออฟฟิศก็ซื้อด้วย
โอ้
เลี้ยงปลาหางนกยูงบนโต๊ะทำงานเขา
อ่ามันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเป็นการเลี้ยงปลาแนวตั้ง
ใช่ครับ ที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนเพราะว่าปลาที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนอย่างปลาสอดปลาหางนกยูง
<laughs> เออ อ่า
ก็จะใส่ต้นไม้ใส่หินเข้าไป
เออให้มันสวย
ให้มันสวยแล้วตั้งที่ออฟฟิศเขาเลยตั้งที่โต๊ะทำงานเขา
เอาไหมพนักงานไว้ <laughs> จะได้ดูแบบสุนทรีในการทำงานหน่อยนะฮะ
ครับผม
อันนี้ราคาเท่าไหร่ขออนุญาตสอบถามนิดนึงฮะ
อยู่ประมาณใบหนึ่งไม่เกิน200 บาท
ไม่เกิน200ไม่แพงเลยอันนี้ใบเล็ก
ครับไม่เกิน 200 อันนี้ใบหนึ่งประมาณ100
100เดียวนะโอ้น่าสนใจมากอ่ะอันนี้เมื่อกี้ผมเห็นอันนี้คืออะไรฮะ
ใช่ครับ เขาเรียกว่ากล่องเก็บธนบัตรครับ
กล่องเก็บเงิน
กล่องเก็บเงินสำหรับนักสะสม
อ้าวมันที่มาที่ไปของกล่องนี้มันยังไงฮะ
มีเพื่อนผมเขา มาเขาอยากได้กล่องเก็บ แบงค์50เขาบอกว่า
ทำไมต้องเป็นแบงค์50
เขาเก็บมาหลายปีแล้วครับแต่ปกติเขาจะใส่ไว้ในถุง
อืม อ่า
แล้วเวลานั้นมัน ดูไม่สวยงามเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยอยากได้แบบเก็บแบบเนี้ย
อ่า อ่าฮะ
เพราะเขามีเป้าหมายของเขาว่าปีนึงได้เท่าไหร่เขาจะเอาเงินนี้ไปเที่ยว
อ๋อคือแบงค์50มันหายากกว่าจะได้แบงค์50มาเนี่ยนะ
ส่วน ครับ
มีแล้วก็เก็บหน่อยมันดูไม่เสียดายแต่เก็บไปเก็บมาเนี่ยได้บางคนได้เป็น30,000เลยนะต่อปี
อ่า ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อืม ก็เอามาใส่
เอามาใส่ในนี้ครับหยอดเรียงเรียงให้มันดูสวยงามแล้ววางไว้ในห้องนอนตัวเอง
ทีละ อ๋อ อ๋อ
นะครับ แล้วก็ทำให้มันเปิดยากนิดนึง
อันนี้
ด้วยการขันน็อต
<laughs> ต้องมานั่งไขใช่ไหมฮะเพราะถ้าเปิดง่ายไม่เหลือ
ต้องมานั่งขายใช่ครับ ไม่เหลือจริงครับจริงครับอ่าฮะ
อ๋อโอ้ยน่าสนใจมากอันนี้ไอเดียสำหรับลูกๆเลยนะใครจะ อันนี้
ลูกๆจะมีอีกแบบหนึ่งครับเป็นออมสินแยกเหรียญเลย
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
แยกเหรียญเลยครับ
โอ้ยอยากเห็นมากเลยเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวเอาให้ดูได้ครับ
อันนี้เท่าไหร่ฮะกล่อง
กล่องนี้ขายอยู่390
390 บาทนะอันนี้ราคาขายทั่วไปนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่
โอเคนี่คุณผู้ชมถ้าอยากจะสะสมนะฮะเป็นแบงค์พันก็ได้นะ <laughs> เป็นแบงค์พันก็ได้ใส่เข้ามาเลยครับเดี๋ยวไปดูต้นน้ำกันฮะ
ได้ครับผมอันนี้จะเป็นห้องต้นน้ำก็คือห้องสำหรับ
อ่าฮะ ตัดอะคริลิก
ตัดชำแหละทั้งหมด
โอ้
ตัดชำแหละทั้งหมด
คุณผู้ชมครับนี่คืออะคริลิกที่มีให้เห็น
ครับ
มันมีความหนาหลายหลายระดับด้วยกัน
ใช่ครับมีตั้งแต่ 1.5 เห็นไหมครับ 1.5 ไป
ครับอันนี้ 1.5 นี่
เนาะมี 1.5 มิล
บางๆอ๋อ
บางไปไล่ไปเลยครับไล่ความหนาไปผมก็จะแปะไว้ให้นะครับ
ครับไปดูนิดนึงฮะมันตัดกันยังไงฮะนี่มา
นี่ครับอันนี้คือการทำงานของเครื่องซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผมมีอยู่ทั้งหมด3เครื่องนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือเครื่องแรกเลยตั้งแต่ลงกิจการ
โหอย่างเจ๋งอ่ะอันนี้มันตัดตามแบบ
ตัดตามแบบในโปรแกรมเลยครับ
แล้วทำไมน้องเขาต้องเอาไปกันด้วยครับกันเลื่อน
การแผ่นมันยกการแผ่นมันยกแผ่นมันยกแล้วมันจะมีระยะเขาเรียกว่าโฟกัสที่ดีที่สุดในการตัดขาดถูกไหมครับ
อ๋อ อืม อ๋อครับ
คือถ้าแผ่นมันยกขึ้นมันก็จะตรงนั้นจะไม่ขาดตรงนั้นจะไม่ขาดละ
เดี๋ยวมันจะเบี้ยว อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นงานเนี่ยการผลิตก็จะเป็นงานพับขึ้นรูปถูกไหมครับพับขึ้นรูป
เราจะพับอะคริลิกได้มันต้องใช้ความร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช้ลวดความร้อนเนี่ยครับอันนี้น้องกำลังพับอยู่นี่คือลวดความร้อนนะครับมันก็จะมีโมเนี่ยครับผมก็จะทำโมนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ โมก็คือต้นแบบ
ต้นแบบในการพับว่าเวลาเท่ามาพับมา100 ใบก็จะเท่ากันหมด
ครับ
เข้าโมไปปุ๊บ
ลองดูฮะ
ลองให้
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชาลีครับ
ทำงานมากี่ปีแล้วฮะ
จะเข้า3 ปีแล้วครับ
โอ้ย3 ปีแล้วนะเนี่ยฮะเขาจะต้องล็อกให้มันตามไซส์ของมัน ข้างในนี้คือร้อนนะคุณผู้ชม ถ้าไม่เชื่อผมเอามือแตะให้ดูอย่าเลย
<laughs> แต่ก็จะมีระบายความร้อนนะครับมี chiller ให้
อ่า นี่ฮะหนึ่ง มันก็แค่อังเอาไว้แค่นั้นใช่ไหมฮะ
ชับให้มันร้อนแล้วก็
จนเหล็กไอ้จนอะคริลิกมันอ่อนตัว
เดี๋ยวก็จะพับได้เลยครับ
อืม
ประมาณสัก10 วิครับ
เขาก็จะลอง test ดูก่อนนะลงได้ยังลงได้ยัง
ใช่ครับ เนี่ยครับลงแล้วครับไปแล้วหนึ่งครับ
ไปแล้วหนึ่ง
แล้วก็มา step ที่2
อ๋อก็ดู อ๋อเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม วันนี้ครั้งแรกเลยนะฮะที่รู้ว่าอะคริลิกเขาทำงานกันอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ต่อยอดครับ
ครับ
ตัวที่ต่อยอดก็จะเป็นเขาเรียกว่ากองบ
คืออะไรฮะ
นที่ใช้สำหรับ ตู้ปลา
อ๋อ
ก็จะใส่พวกฟิลเตอร์
ครับ
ระบายแล้วของผมคือที่พิเศษก็คือของผมมันจะมีเป็นม่านน้ำตกสำหรับ
โอ
ออกมาได้ซึ่งกระจกทำไม่ได้
้ ใช่งานนี้กระจกชิดซ้ายเลยทำไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมออกมาทีหลังแล้วก็
อะคริลิกทำได้ ฮิตมาก
ขายดีมากใน Lazada ตอนนี้
อื ม
ครับก็จะมีทุกรุ่นครับอันนี้น้ำขึ้นถูกไหมครับน้ำขึ้นก็จะผ่านพวกระบบกรองของเราทั้งหมดนะครับและนี่น้ำลงก็จะเลือกได้ 2ระบบว่าจะเอาน้ำลงจากท่อข้างล่างหรือจะเอาเป็นน้ำตกก็ได้
ครับ ครับ อ๋อ หรือว่าจะไหลไปน้ำตก อื
ตัวนี้ก็จะแตกต่างเรียกสร้างความแตกต่างจากกระจก
ม อ่า
แล้วคือที่สำคัญคือน้ำหนักเบา
ครับ วางตรงไหนก็ได้
วางบนตู้เพราะว่าตู้ปลาเนี่ยแค่เขารับน้ำที่อยู่ในตู้นี่ก็เยอะแล้ว
อืม ก็หนักแล้วใช่
ถูกต้องครับแล้วก็มาเจอกองบนที่เป็นกระจกอีกก็จะหนักไปอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โห ใช่ใช่
นะครับ
อ่ะเมื่อกี้สัญญาไว้แล้วบอกว่าตัวเก็บเงิน
ครับ ครับ
สำหรับเด็ก
สำหรับเด็ก
ขอดูแบบเหรียญฮะ
ได้เลยครับแบบเหรียญครับจะเป็นลักษณะแบบนี้
โอ้โหนี่หนักนะฮะเนี่ย
ออมสินเขาเรียกผมเรียกว่าออมสินแยกเหรียญนะครับหรือถ้าเกิด
อ๋อ
ร้านค้าต้องการแค่เหรียญ10เหรียญเดียวค
อ่ะฮะ
ุ ณก็แค่ปิดช่องนี้แล้วคุณก็เทเหรียญ10ออกมา
อ๋อแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับแยกแต่แรกเลยครับทีนี้เวลาเราจะนับมันง่าย
อืม ใช่ อ่า
นะครับ
เดี๋ยวมันจะไปต่อยอดนะฮะใส่เซ็นเซอร์หลอดเหรียญ10ไปกี่อันแล้ว
อ๋อครับ
<laughs> โอเคครับก็สำหรับใครที่สนใจ งานอะคริลิกนะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรนะครับขออีกทีนึงฮะ
ครับผม เบอร์089ครับ772 9772นะครับผมอับดุลรอมานครับผม
ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในรายการ Business First มีโปรโมชั่นพิเศษให้คืออะไรครับ
ครับก็ถ้าใครมาสั่งทำตรงนี้สั่งทำผ่านรายการแล้วบอกว่ามาจาก White Channel นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมมีส่วนลดพิเศษให้ 15-20%
โอ้โหส่วนลดเยอะมากนะครับอย่าลืมนะครับใครงานอะคริลิกจะเป็นงานแบบนี้เด็กๆก็ใช้ได้หรือว่างานระดับโรงงานระดับโรงพยาบาลหรือธุรกิจของคุณผู้ชม
นะครับผม ครับผม ครับผม
สนใจที่จะใช้บริการอะคริลิกของบริษัทนี้ก็สามารถติดต่อได้วันนี้หมดเวลากับ Business First แล้วครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ขอผมดูหน่อยฮะโอ้เท่มากเลย
ครับ